โฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดออกมาให้ข้อมูลถึงคดีที่นายสมคิดพุ่มพวงเคยก่อเอาไว้ในอดีตนะคะคือมีสี่คดีที่ศาลเนี่ยพิพากษาประหารชีวิตอีกหนึ่งคดีค่ะศาลพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตแต่ว่าทั้งห้าคดีในอดีตนั้นนายสมคิดให้การรับสารภาพทุกคดีจึงได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษในกระบวนการพิจารณาทางศาลและในความเป็นจริงแล้วนะคะสามารถจำคุกได้ไม่เกินห้าสิบปีเท่านั้นประกอบกับนายสมคิดก็เป็นนักโทษชั้นเยี่ยมที่ประพฤติตัวดีต่อเนื่องสุดท้ายรับโทษจำคุกจริงๆเพียงแค่สิบสี่ปีเท่านั้นเอง
ถูกต้องครับและอย่างที่คุณกรชนกบอกไป
ค่ะ
โทษแต่ละคดีไม่สามารถทบกันได้ไม่ใช่ว่าหนึ่งคดีโทษสูงสุดในการจำคุกห้าสิบปีถ้ามีการก่อเหตุฆาตกรรมห้าศพและจะรวมเป็นสองร้อยห้าสิบปีไม่ใช่แบบนั้นสูงสุดคือได้แค่ห้าสิบปีเราติดตามเรื่องของแนวทางในการที่จะป้องกันไม่ให้ผู้ต้องหาไม่ให้ผู้ต้องขังที่เคยก่อคดีอุกชะกันกลับมาก่อเหตุซ้ำอีกหลังจากได้รับการพ้นโทษไปติดตามได้จากรายงานของคุณกุลชาตั้งมหาสุขครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
กฎหมายที่กำหนดโทษจำคุกสูงสุดไม่เกิน ห้าสิบ ปี และโทษจำคุกทุกคดีถือเป็นหนึ่งเดียว เป็นสิ่งที่นายประยุทธ์เพชรคุณ รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด
ถ้าคดีไม่มีความคืบหน้ามีต่างคนต่างสำนึกไทย
ชี้แจงว่าจึงทำให้นายสมคิดพุ่มพวง ฆาตกรต่อเนื่อง ห้า ศพ
ให้
ได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
และไม่เป็นการว่า
หลังถูกจำคุกสิบสี่
ความเป็น
ปี
คน
การก่อเหตุของสมคิดเริ่มต้นที่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นรายแรกหลังจากนั้นอีกสี่รายในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด บางรายก่อเหตุห่างกันเพียงแค่สองวัน สมคิดถูกควบคุมตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด การต่อสู้คดีทั้งห้าคดีเกิดขึ้นในขณะที่เขาถูกควบคุมตัวในเรือนจำ สมคิดยื่นอุทธรณ์ทุกคดี เหยื่อรายแรกศาลพิพากษาประหารชีวิต รับสารภาพชั้นสอบสวน ลดโทษเป็นจำคุกตลอดชีวิต เข้าเงื่อนไขกฎหมายจำคุกไม่เกิน ห้าสิบ ปี เหยื่อรายที่สองโทษประหารชีวิตอุทธรณ์จากประเด็นรับสารภาพในชั้นสอบสวน พิพากษาแก้จำคุกตลอดชีวิต จึงเข้าเงื่อนไขเดิม คือจำคุกจริงไม่เกิน ห้าสิบ ปี เหยื่อรายที่สามศาลพิพากษาจำคุกตลอดชีวิต เหยื่อรายที่สี่พิพากษาประหารชีวิต สารภาพชั้นสอบสวน ลดโทษเป็นจำคุกตลอดชีวิต เช่นเดียวกับเหยื่อรายที่ห้า โทษสูงสุดตามที่สมคิดได้รับจริง คือจำคุกทั้งห้าคดีคดีละ ห้าสิบ ปี แต่ไม่สามารถรวมเป็น สองร้อยห้าสิบ ปีได้เนื่องจากเงื่อนไขโทษสูงสุดจำคุกไม่เกิน ห้าสิบ ปี และโทษจำคุกทุกคดีถือเป็นหนึ่งเดียว
เมื่อจำคุกตลอดชีวิตห้าคดีเนี่ย เมื่อลดตลอดชีวิตเมื่อลดโทษให้เนี่ยมันก็เหลือคดีละห้าสิบปี ห้าสิบปีไม่ใช่ห้าสามสิบอ่าห้าห้าห้า อ่าห้าห้ายี่ห้าไม่ใช่สองร้อยห้าสิบปีแต่เป็นสูงสุดกฎหมายให้ลงได้ห้าสิบปี เพราะฉะนั้นเนี่ยในห้าคดีที่เขาโดนประหารจนมาเหลือตลอดชีวิตแล้วก็มาลดเนี่ยมันจึงเหลือ การจำคุกเป็นหนึ่งเดียวก็คือขังรวมเป็นหนึ่งเดียวก็คือห้าสิบปีของของคดี
ส่วนประมวลกฎหมายอาญามาตรา
ห้าคดีที่ผม
เก้าสิบสองหลังจากพ้นโทษภายในห้าปี
เรียนท่านสื่อมวลชนไปเนี่ย คนที่เป็นกลุ่มเป้าหมาย
หากผู้กระทำความผิดก่อเหตุซ้ำ
จะต้องไปดูในเนื้อหาคดีว่า
พนักอัยการต้องเสนอให้ศาลพิจารณาเพิ่มโทษอีกหนึ่งในสามแต่กรณีของสมคิดนั้นก่อเหตุห้าครั้งในปีเดียวกันคือปี
ในเนื้อหาคดีเนี่ย ท่านจะวินิจฉัย
สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด พ้นโทษทั้งห้าคดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในระหว่างที่อัยการฟ้องนายสมคิดในคดีที่สอง สามและคดีที่สี่ไม่เข้าเงื่อนไขเสนอเพิ่มโทษเนื่องจากนายสมคิดยังถูกควบคุมตัวและยังไม่เคยพ้นโทษในความผิดฆ่าคนตายซึ่งหากนายสมคิดก่อเหตุครั้งที่หกก็จะเข้าเงื่อนไขพิจารณาเพิ่มโทษเนื่องจากเพิ่งพ้นโทษไปเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
หลักของการเพิ่มโทษเนี่ยถ้าเป็นกรณีกฎหมายจะบัญญัติไว้นะครับในประมวลกฎหมายยามาตรา เก้าสิบสอง บอกว่านับตั้งแต่วันพ้นโทษ ถ้าพ้นแล้วไปกระทำความผิดซ้ำอีกในระยะเวลาห้าปีนับตั้งแต่พ้นโทษ ให้อัยการขอศาลในคำขอนะครับขอให้ศาลเพิ่มโทษที่จะลงในคดีใหม่เนี่ยอีกหนึ่งในสาม ประเด็นก็คือว่าถ้าเป็นข้อเท็จจริงอย่างที่ปรากฏทางสื่อมวลชนเวลานี้เนี่ยคดีฆาตกรรมหรือคดีฆ่าโดยไตร่ตรองหรือฆ่าเพื่อชิงทรัพย์เนี่ยโทษสูงสุดก็คือประหารชีวิต
คอย
ขณะที่พันตำรวจเอกนรัตน์เสวตนันท์อธิบดีกรมราชทัณฑ์ยืนยันว่าสมคิดได้รับการลดโทษตามกระบวนการอย่างถูกต้อง
กลั่นกรองเสนอความเห็น ในส่วนในลักษณะนี้เนี่ยเราจะแก้ไขยังไง ในการที่จะร่างกฎหมาย
ซึ่งการลดโทษแตกต่างจากการพักโทษที่การพักโทษต้องรายงานตัวกับเจ้าพนักงานคุมประพฤติทุกเดือนส่วนการลดโทษนั้นไม่ต้องรายงานตัว
อดีตผู้ต้องขังนะครับซึ่งเพิ่งพ้นโทษไปนายสมคิดพุ่มพวงเนี่ย
ครับ
ที่เป็นฆาตกรต่อเนื่องนะครับทางตำรวจทางศาลเองก็เชื่อว่าน่าจะเป็นผู้กระทำความผิดไปก่อเหตุขึ้นมาใหม่
ครับ
นะครับขณะนี้กำลัง มีหมายจับแล้วก็ติดตามจับกุมอยู่นะครับ
ครับ
ก็ต้องเรียนว่าผมในฐานะของ ผู้นำหน่วยนะครับอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ต้องขอแสดงความเสียใจ
ครับ
นะครับทั้งกับญาติมิตรแล้วก็ต้องขอโทษต่อสังคม
ครับ
นะครับในการที่เราไม่สามารถแก้ไขฟื้นฟูพฤตินิสัยของนายสมคิดเนี่ย
ครับ
นะครับถ้าเขากระทำความผิดจริงนะครับ
ครับ
ให้กลับมาเป็นคนดีได้
ครับ
นะครับแต่ก็ต้องเข้าใจว่า นายสมคิดได้รับการลดโทษ
ครับ
ตามกระบวนการลดโทษตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
ครับ
อย่างถูกต้องทุกประการและขณะก่อเหตุนั้นเนี่ยเป็นการก่อเหตุภายนอกเรือนจำ
ครับ ครับ
หลังจากพ้นโทษไปแล้วจริงๆก็ต้องเรียกว่าเป็นฟรีแมน
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ครับ
นะครับแต่ว่าก็ต้องเรียนว่าก็มีข้อจำกัดทางกฎหมาย
ในระหว่างที่สมคิดถูกคุมขังในเรือนจำได้รับการลดโทษเนื่องจากมีความประพฤติดีเป็นผู้ต้องขังชั้นเยี่ยมทำสาธารณประโยชน์ให้ความร่วมมือกับเรือนจำเช่นกิจกรรมทำอาหารที่สมคิดเคยให้สัมภาษณ์ว่าทำให้จิตใจสงบมากขึ้น อธิบดีกรมราชทัณฑ์ยังได้ตั้งกรรมการพิจารณากลั่นกรองเพื่อเสนอความเห็นแก้ไขกฎหมายเงื่อนไขการลดโทษผู้ต้องขังที่ก่อเหตุอุกฉกรรจ์ซ้ำให้ไม่ได้รับการลดโทษก่อนเวลาอันสมควร กุลชาตั้งมหาสุขสำนักข่าว TNN รายงาน